มึงว่าใครจะได้เป็นนายกวะ
แล้วมึงว่าใครจะได้เป็นล่ะ แล้วมึงเลือกพรรคไหน
กูต้องเลือกพรรคสีส้มปะวะ แล้วมึงเลือกพรรคไหน
กูก็ต้องสีส้มปะวะ มันธรรมดาอยู่แล้วปะ
แล้วมึงคิดว่าเลือกมาเนี่ยจะได้เป็นจริงปะวะ ไม่ใช่เลือกพิธาแล้วได้เป็นพิธีนะมึง
เออ กูก็ว่างั้นแหละ
เออ มึงคิดดูดิ มึงว่าจะได้เป็นจริงปะเนี่ย มึงดูดิ
เอ้า อ้าว มิ้น จะกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับแล้วไง
ใช่ แล้วพวกมึงนั่งทำอะไรกัน ใช่ แล้วพวกมึงนั่งทำอะไรกันเนี่ย กูเห็นพวกมึงจะไปซักผ้ากันไม่ใช่หรอ แล้วพวกมึงทำไมยังไม่ไปกันอีกล่ะเนี่ย
แล้วกูจะไปยังไง ว่ากูไม่มีแฟบอะ
แล้วพวกมึงไม่ซื้อล่ะ
กูไม่มีตังค์ ลืมเอาตังค์ลงมาเนี่ย กูขอยืมตังค์สัก 20 บาทได้ปะล่ะ
แล้วพวกมึงลงมากันยังไง ไม่เอาตังค์มาด้วยล่ะเนี่ย
เอ้า กูลืมมาดิ เออ บอกเยอะลืม
อ่ะ เอาไป ไปพวกมึงนี่ จริงๆ เลย
ไม่คืนนะ กูยืมจริงๆ นะ
ใช่ เอาไปเลยนะ ไม่คืนบอกก่อน
โอ้โห
ผมไม่ได้ว่าโอเค
เจ๊ จ้ะ เอา
ซื้อแฟบหน่อย ซื้อแฟบหน่อย ซื้อแฟบหน่อย
เอาอะไรดีจ๊ะ
ซื้อแฟบ
หน่อย ถุง 20 อะเจ๊ ที่มันใหญ่ๆ อะ
โอเคจ้า รอแป๊บนึง จ้า รอแป๊บนึงจ้า อันนี้จ้า ถุงละ 20
เอ้า ตังค์อยู่ที่มึง ตังค์เหรอ ที่กูบอกว่า ที่กูนี่อ่ะ 20 บาทเจ๊
จ้า แป๊บนึงนะจ๊ะ
มึงเอานี่ไหม ขนมไหมล่ะ นี่น่ากินไหมมึง
อันนี้จะตังค์ทอน 80 จ้า
เอ้า เจ๊ ทอนทำไม
เอ้า ก็ให้มา
หนูให้แบงค์ 20 ไป
ก็ให้มา 100 หนึ่งไม่ใช่ ก็ทอน 80 ก็ถูกแล้ว
ให้แบงค์ 20 ให้แบงค์ 20 ไป เอาคืนไป
โอ้ย ไม่มีใครใจดีเท่าพวกหนูแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาคงเอาไปแล้ว
ไม่เหลือเจ๊
อ้าย ทำไมเจ๊ขี้ลืมขนาดนี้ ขอบคุณพวกหนูมากเลยนะ ถ้าเป็นคนอื่นอะคงเอาไปนานแล้ว
คืนได้ไงเจ๊ จ่ายตังค์แล้ว
เอามาเถอะนะ
จะคืนได้ยังไงก็พวกหนูจ่ายตังค์แล้ว
แฟบปลอม แฟบปลอม เจ๊เปลี่ยนให้ใหม่เหรอ
วาง วาง
อ่ะ แฟบถุงใหม่
จริงแล้วนะ อันนี้จริงๆ แล้วนะ
ของจริงแล้ว ของจริงแล้ว
ไม่เสียใจเลยเจ๊ ที่หนูเป็นลูกค้าประจำร้านเจ๊ แต่มีสักกี่ร้านที่เขาซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพของตนเองอะ
เหี้ย ขอหนูตอบแทนความซื่อสัตย์ของเจ๊นะคะ นี่ค่ะกระเป๋าตังค์
กระเป๋าเงินเจ๊
ใช่ กระเป๋าตังค์เจ๊เอง
แล้วไปอยู่ที่พวกหนูได้ไง
ไม่รู้ น้องเมื่อกี้ โอ้ นี่เลย
พวกหนูเป็นคนดีมากเลยรู้ไหม ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาคงเอาไปแล้ว
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
แรงนะ งั้นเจ๊ขอตอบแทนความซื่อสัตย์สุจริตของพวกหนูนะ
อะไรอะเจ๊
เอ้า โทรศัพท์ของหนู ขอบคุณนะเจ๊ เครื่องนี้จะอยู่แล้วที่หนูทำหาย แล้วพรุ่งนี้ก็จะเจ๊เป็นคนแรก
หนูว่าแล้วหนูมองคนไม่ผิดจริงๆเลย ตั้งแต่หนูลงจากรถมาเนี่ย หนูก้าวเข้ามาในร้านเจ๊เนี่ย ออร่าของความเป็นคนดีของเจ๊ ออร่าของความดีของเจ๊เนี่ย มันเจิดจรัสอยู่ในใจของพวกหนู
หนูขอตอบแทนความซื่อสัตย์สุจริตของเจ๊นะ
ใช่
นี่อะ
นาฬิกาเจ๊
นี่นาฬิกาเจ๊นี่
ใช่ค่ะนาฬิกาเจ๊
เอาไปอยู่ที่พวกหนูได้ไง
นี่
มันหล่น
มันหล่นนะตรงเนี้ย
เมื่อกี้เลยนี่ตรงนี้เลย
หล่นเก่งเนาะ งั้นก็ขอบคุณพวกหนูมากนะ ถ้าเป็นคนอื่นคงเอาไปแล้ว
งั้นพวกหนูกลับก่อนนะเจ๊
หนูกลับแล้วนะ
จะกลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟังว่าวันนี้มาเจอคนดีที่อย่างเจ๊
หนูกลับก่อนแล้วนะเจ๊
ไปแล้วค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 เจ๊ก็อยากจะตอบแทนความซื่อสัตย์สุจริตของพวกหนูเป็นครั้งสุดท้ายนะ อันนี้ของพวกหนูใช่ไหม
ใช่เจ๊เจ๊ห้องหนู
อืม
แล้วไปอยู่ที่เจ๊ได้ยังไงอะ
มันก็หล่นๆแหละเออ
ทำไมถ้าพวกหนูไม่มีกุญแจห้องอ่ะหนูเข้าห้องกลับห้องไม่ได้เลยนะเนี่ย ขอบคุณนะเจ๊
คุณเจ๊
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายเจ๊
ไปจริงๆแล้วนะ
ไปแล้วนะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ